Sony ไม่เคยทำเกมลงบนแพลตฟอร์ม Xbox เลยนะครับ นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ Sony จะทำเกมลงบน Xbox โอ้ นะฮะ เป็นเรื่องที่แบบว่าวงการเกมนี่เขาก็อึ้งกันไปตามๆกัน ฮะ จริงเหรอ Sony ทำเกมลงบน Xbox โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะฮะ ที่ผ่านมาเขาคงไม่เคยข้ามค่ายกันมาก่อนเลยนะครับ ระหว่าง Sony PlayStation กับ Xbox นะครับ บางทีเนี่ย Sony เนี่ยเขาหวงแหนความเป็นเกมหรือในรูปแบบเกมเขามากๆ แม้กระทั่งเวอร์ชัน พี ซี ยังไม่ออกเลยนะฮะ เรียกว่าหวงแหนกันสุดๆเลยนะครับ คราวนี้เขาบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยวงการเกมเนี่ยได้ผ่านหลักไมล์สำคัญหรือว่า milestone ครั้งใหม่ในวงการเกมนะฮะถือว่าเป็นหน้าประวัติศาสตร์ของวงการเกมเลย เพราะว่าจะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เห็นเกมจาก Sony Studio ไปลงในเครื่อง Xbox ของ Microsoft ครับ เกมนี้คือเกม เอ็ม แอล บี Major League Baseball The Show สองพันยี่สิบเอ็ด นี่นะฮะ Major League Baseball นะครับ เป็นภาคล่าสุดของซีรีส์เกมเบสบอลนะครับ ที่ชื่อว่า The Show นะฮะ พัฒนาโดย San Diego Studio นะครับ บริษัทในเครือ เอส ไอ อี Worldwide Studios นะครับ แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ อาจจะไม่ใช่เหตุการณ์เซอร์ไพรส์แบบรุนแรงนัก เพราะว่ามันมีภาพหลุดมาก่อนหน้านี้แล้วครับว่า อยู่ดีๆก็เห็นเป็นภาพลายกล่อง แต่เป็นกล่องตรา Xbox เฉยเลย แล้วเป็นเกม เอ็ม แอล บี Major League Baseball ตัวนี้นะฮะมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งทาง PlayStation ก็ออกมายืดอกเลยครับ คือไม่กระมิดกระเมียนนะครับ บอกเลยว่าเอองานนี้เราก็ต้องการที่จะขยายผู้เล่นนะครับ ให้ออกไปให้มากที่สุดนะครับ เราก็ยินดีที่จะข้ามไปแพลตฟอร์มอื่น ถ้าหากแพลตฟอร์มอื่นยินดีกับเรานะครับ อย่างถ้า Xbox ไม่ว่าอะไรเนี่ย เราก็จะไปเลยนะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะลงทั้งหมด สี่ แพลตฟอร์มด้วยกัน มี พี สี่ พี ห้า Xbox One Xbox Series X นะฮะ แล้วก็ Xbox Series S นะครับ แถมยังรองรับการ cross play นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่แต่งตัวเป็น cross play นะ ก็คือ cross play ก็คือเล่นข้ามจากเครื่อง พี ห้า พี สี่ มายัง Xbox ได้ด้วย นี่เป็นไง โอ้โห เปิดศึกนะ บ้านไหนเล่น บ้านไหนมีเครื่อง Xbox อีกบ้านหนึ่งมีเครื่อง Play นะ เปิดศึก วันนี้เจอกันปะล่ะ เจอกันเบาๆปะล่ะ เอ้ยไม่ใช่นะมันลีโอ <laughs> นะฮะ เรียกว่าไฟกันข้ามบ้านนะ ผ่านทางออนไลน์ สนุกกันแหละคราวนี้นะฮะ ซึ่ง Sony เนี่ยเขาเริ่มผ่อนคลายแล้วครับนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็ไปปีที่แล้วเขาบอกว่าเกมชื่อ Horizon Zero Dawn นี่ อันนี้ก็ไปลง พี ซี มาเรียบร้อยนะฮะ ซึ่ง Sony บอกว่าไม่ไหวละโควิดมานะฮะ อย่าไปมัวหวงแหนแพลตฟอร์มอีกเลย <laughs> พี ห้า ก็ผลิตไม่ทันขายนะครับ ก็งั้นอ่ะใครอยากได้ก็เอาไปลงให้หมดแหละนะฮะ ขอให้ขายได้ก็แล้วกัน โอเค
ล้ำหน้าโชว์